วันนี้แม่ลิพาออกมาหน้าบ้านแต่เช้า มาเบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งถั่ว มาเบิ่งถั่วแม่ลิเป็นหน่วยแล้ว ถั่วเป็นลูกแล้วจ้า ติดลูกแล้วนี่ ติดลูกแล้วพี่น้อง ถั่วติดลูกแล้ว ยอดกำลังงาม อุ้ย เป็นดอกร่วงแล้ว อันนี้เป็นหน่วย มดแดงเพิ่นเจาะ หน่วยบ่งามปานใด เพิ่นมดแดงเพิ่นขึ้นมา นี่ก็เริ่มมาอีกแล้วมดแดง มดแดงหลาย เบิ่งชมบรรยากาศถั่ว <coughs> เบิ่งถั่ว ถั่วกำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นลูก เพิ่นกำลังจับ เบิ่งมดแดงมาอีกแล้ว มดแดงจั่งใดคือหลายแท้ หน่วยเพิ่น ดกอยู่เด้พี่น้อง ดกอยู่เด้ เพิ่นกำลังเป็นให้แม่ลิสิได้พอได้กินอยู่แล้วว่า บ่ได้กินหลายกันได้ตำเนาะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ก็บ่เสียหลาย แม่ลิซื้อมาซองหนึ่ง ซื้อมาซองหนึ่ง ปลูกเบิดเลย อันนี้ยอดเพิ่น อั่วเพิ่นงามอยู่ หน่วยก็สิงาม หน่วยก็สิยาวสิงามอยู่ ถั่วฝักยาว เบิ่งใบเพิ่น ใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ งามๆ เขียว ใบเขียวขจีเลย ใบใหญ่ๆ เปอเวอร์เปเว เป็นตาหน่วยใหญ่หน่วยยาว สิได้ยาวบ่ ดอกเพิ่นเป็นฮอดน้ำของสิ คันมดแดงบ่ขึ้นก็ไคอยู่ ช่วงนี้มดแดงหลาย เบิ่งดอกอยู่ข้างล่าง จักมีมดแดงไต่เด้พุ้น เบิ่งมดแดง มดแดงทราย มดแดงทรายเพิ่นไต่อยู่พุ้น พุ้น พุ้น ไต่อยู่ยอดเพิ่น ดอกเพิ่นพุ้น ถ้ามดแดงขึ้นจั่งซี้มันก็บ่อยากงามปานใด มดแดงก็หลาย ถั่วฝักยาว นี่ก็สิได้หลายหน่วยอยู่ หน่วยยาวๆ แต่เพิ่นบ่เป็นพวง อันนี้มีหน่วยเดียว สงสัยมดขึ้น นี่ อันนี้ค่อยเป็นคู่ อันพวกนั้นก็เดี่ยว เพิ่นมดแดงทรายหลาย ยามนี้มดแดงทรายหลาย เพิ่นก็เลยบ่ใคร่จับดี ฝนเล็ง ฝนเล็งแล้วมดแดงก็หนี มดแดงก็หนี หนีฝนหนีน้ำ พาชมถั่วฝักยาว อันนี้เพิ่นบ่งามปานใดนี่ เพิ่นมดแดงขึ้นหลาย แต่ว่าก็มีเป็นหน่วยให้อยู่ จับให้อยู่ หลายๆ หน่วยอยู่ นี่ก็สอง อันนี้ก็สอง อันนี้ก็สองหน่วย แต่บ่งามปานใด หน่วยที่สองกุดๆ มดแดงจ๋อคักโพด ฝั่งทางนี้มีไหม ฝั่งทางนี้บ่มี เพิ่นโผล่ไปทางพุ้นเบิด ฝั่งทางนี้มีแต่ดอกไม้ มีแต่ดอกไม้ ฝั่งทางนี้ แม่ลิเป็นคนมักดอกไม้เนาะ ปลูกแต่ดอกไม้ดอกไหล ปลูกของอยู่ของกินผสมประสานกันจ้า